กราบสบายดี เพื่อนๆทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เฮาอยู่ที่ มหาวิทยาลัยสะหวันนะเขตเนาะ ซึ่ง เป็นมหาวิทยาลัยอยู่ที่หนองผือเขาเองเด้อ อ่า อยู่บ้านหนองผือ แต่ว่าให้เพื่อนๆได้เบิ่ง ว่าความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างว่ามันยิ่งใหญ่ส่ำใดเนาะ คือเพื่อนๆแต่ละคนถ้าว่าเห็นมหาลัยสุภานุวงศ์อยู่ทางหลวงพระบาง ทางภาคเหนือเขาเนาะ แล้วมันก็อยากสไตล์คล้ายๆกันนั่น คือบ่อยากพากหลายเนาะ อยากให้เพื่อนๆเบิ่งด้วยตาเปล่าไปเอง อันนี้คือทางออกเนาะ เฮาขี่ไป แล้วก็ตึกตัวนั้นก็เป็นอธิบดี อ่า ผู้บริหารมหาลัยนั่นแหละว่าซั่น พวกครูอาจารย์อยู่ ว่าง่ายๆฮะ อันนี้คือทางออก แล้วเพื่อนๆ <laughs> เบิ่ง มี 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 มีวงเวียนแล้วก็ซอยไปพุ่น แล้วก็ซอยมาตัวนี้ แต่บ่ฮู้ไปไสนะ สิไปมหาลัยแล้ว แล้วก็ตัวนี้ทางออกเนาะ แต่ว่าพวกเราสิ เลาะไปซอยตัวนี้เบิ่งว่ามันสิมีหยังทางนี้ คือทางสองข้างทางนี่ก็จะเต็มไปด้วยป่าเนาะ ป่าเขา เนื่องจากว่ามหาลัยนี้เป็นมหาลัยที่กำลังเปิดใหม่ หรือว่ากำลังอยู่ในห่วงที่ก่อสร้างเนาะ ก็เลยภาพเพื่อนๆที่เห็น โอ้โห ดูดิ แล้วก็มีซอยนี้อีก ไปหน้า แล้วเราจะไปซอยตัวนี้ คือสิแม่นเพิ่นจะเปิดสาขาการเรียนอยู่ที่นี่นี่คือสิ เต็มคาราเบลเลยแล้วเนาะ ถ้าเว้าภาษาวัยรุ่นเนาะก็ได้ ความหมายคือแบบทุกสาขาเนาะ น่าจะ ครบอยู่นี่เลยเนาะ อ่า ถ้าว่าเหมาะ ถ้าสมเทียบมข ที่ปัจจุบันก็คืออยู่ทาง นาเส็งเนาะ กับอยู่นี่มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แม้ แพ้เขาตั้งแต่ถนนแหละนะ โอ้ เราเท่านี้ เอาไว้ให้นักศึกษาบังผม <laughs> ผู้ใดใส่บังผมนี่โอ้โห อย่านะ คือจะถ่ายยาวๆไปบ่ต้องตัดต่อให้เพื่อนๆเบิ่งไปเลยเนาะว่าเฮาขี่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซื่อๆเด้อเพื่อนๆ อ่ะ ไปอยู่หน้านี่ก็ซอยอีกละ นี่เป็นนี่ ตัวนี้เป็นนี่ เขา
มันยังบ่แล้ว
เขาน่าจะออกแบบตัวนี้ ยังบ่แล้ว คือซอยตัวนี้ไปยังบ่แล้ว แต่ว่าไปปิวเขาตอนนี้ก็ยังอันเดียว
ยังอันเดียวอ่ะ
เออ อืม เรื่องนึงดี อ่า ถ่ายยาวๆไป เดี๋ยวไปฮอด ว่าหน้ามหาลัยแล้วก็จอดอีกเด้อ ค่อยสิถ่ายรูปวาง มหาลัยวางสติกเกอร์เพิ่นหั้นน่ะ แล้วมานี่ก็วงเวียนอีกแล้วเพื่อนๆ ถ้าว่าจักปีใดเนาะรัฐบาลจะสร้างสำเร็จนี่โอ้โห ลูก ลูกหลานนี่มาเรียนอยู่ที่นี่เลย ครบจบ นี่ทางหน้านี่คือทางออกนะเพื่อนๆ แบบเป็น เอิ้นว่าจั่งใดป้ายโปสเตอร์ใหญ่โลโก้มหาวิทยาลัยสะหวันนะเขต อืม จอดก่อนเด้อคุณพี่ โอ้ เสียของงัวมาขี้ใส่ จอดก่อนอยู่ห่มนี่ล่ะ โอเค ดีเพื่อนๆ เห็นบ่ ชัดเจน